บ้านสวนย่าน้อยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กิ๊กก็จะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งกิ่งนะคะของ blackberry นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ในรูปนะคะข้างหน้าที่เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นต้น blackberry นะคะ หลังปลูกได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคนะคะ ตอนนี้มันก็จะมีกิ่งขึ้นมาใช่ไหมคะ เราจะคัดเลือกไว้แค่สองกิ่งนะคะ สองกิ่งที่สวยๆนะคะ กิ่งหลักเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่า ตอนนี้เลือกแล้วนะคะ กิ่งไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดออกนะคะ เห็นไหมคะ ตรงที่จับอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นต้นแม่นะคะ ที่เราปลูกครั้งแรกนะคะ มันก็จะไม่โตนะคะ มันก็จะต้นเล็กๆประมาณนี้แหละ กิ่งก้านเราไม่ต้องเสียดายนะคะ เพื่อนๆใครที่ ปลูกอยู่นะคะ ก็ตัดตามคลิปนี้เลยนะคะ เราจะเลือกไว้แค่สองกิ่งหลักๆเลยนะคะ กิ่งสองกิ่งหลักเนี้ยก็จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ให้กับกิ่งเล็กๆนะคะ ที่เราจะให้มีผลผลิตต่อไปนะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็เลือกได้ละ เลือกสองกิ่งนะคะ อันไหนที่อ่าเราไม่ได้เลือกเนาะ ถ้ามันมีมากกว่าสี่กิ่ง ห้ากิ่ง หกกิ่ง เราก็เลือกแค่สองกิ่งนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมนะ ทีเนี้ยเราก็จะโน้มเป็นแนวขนานกับเส้นลวดนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เป็นขนานไปกับเส้นลวดเลยนะคะ เสร็จแล้วถ้ากิ่งยังไม่ยาวเราก็ปล่อยให้เขายาวไปจนชนขอบเสาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายแบบนี้เลย โหย ต้นสวยมาก สุขภาพดีสุดๆเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะตัดใบได้นะคะ ตัดให้เหลือสักประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะ เพราะว่า blackberry เนี่ยเขาจะมีใบออกมาเยอะมากๆนะคะ เราก็สามารถตัดได้นะคะ ทุกๆสองสัปดาห์นะคะ เพราะว่าใบเขาเยอะนะคะ เราก็เหลือไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงประมาณ สี่ถึงห้า ใบก็พอนะคะ เห็นไหมคะ ใบสวยเขียวสวยสุขภาพดีสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดแบบนี้เนาะ ต่อไปเราก็ไปทำอีกกิ่งหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยนะคะ โน้มกิ่งนะคะ ไปแนวขนานกับเส้นลวดนะคะ ขนานไปกับเส้นลวดนะคะ เสร็จแล้ว ถ้าความยาวของเขาได้ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งได้เลยนะคะ ตาม ตามที่เราแบบว่าปลูกแล้วก็เราทำเสานะคะ อันนี้ก็คือจะให้ชนเสาเนาะ แล้วก็ตัดยอดออกเนี่ย ยอดยาวเลย โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มากเพื่อนๆ เคล็ดลับไม่มีอะไรเลยอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก เสมอนะคะ ใส่ทุกๆสองสัปดาห์เนาะ เสร็จแล้วพ่นแคลเซียมโบรอนนะคะ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ อย่าขาดเลยนะคะ ก็จะทำให้ต้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงแบบนี้ อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นรอยตัดนะคะ <laughs> กรรไกรไม่คมนะคะ ยอดจะโผล่ออกมาจากตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ตรงนี้เป็นภาพมุมกว้างนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ